รูปแบบของสงครามที่เปลี่ยนไปในปัจจุบัน ส่งผลให้ทุกประเทศทั่วโลก ปรับขนาดกำลังทหารของตนให้มีขนาดเล็กลง แต่ยังคงไว้ซึ่งขีดความสามารถในการปฏิบัติภารกิจ การเตรียมกำลังทหารขนาดใหญ่ เพื่อใช้ในการป้องกันประเทศไม่สามารถดำเนินการได้ เนื่องด้วยสภาวะการด้านเศรษฐกิจทั่วโลกในปัจจุบัน แต่ทว่าไม่มีสิ่งใดสามารถรับประกันได้ว่า รูปแบบของสงครามที่ใช้กำลังทหารขนาดใหญ่จะกลับมาอีกหรือไม่ อีกทั้งรูปแบบของภัยคุกคามไม่ได้มีเพียงภัยสงครามเท่านั้น แต่ยังมีภัยพิบัติที่เกิดจากธรรมชาติ ซึ่งส่งผลกระทบอย่างรุนแรงในทุกพื้นที่ และเกิดการสูญเสียที่ยิ่งใหญ่มหาศาลต่อชีวิตและทรัพย์สิน ดังนั้น การเตรียมกำลังสำรองเพื่อให้มีความพร้อม สามารถตอบสนองการปฏิบัติทางทหาร และการปฏิบัติที่ไม่ใช้กำลังทางทหารนั้น จึงมีความสำคัญอย่างยิ่ง ด้วยเหตุนี้กองทัพอากาศจำเป็นต้องเตรียมกำลังพลสำรองให้มีความพร้อมตั้งแต่ในยามปกติ โดยการฝึกให้มีความรู้ ความสามารถ และขีดความสามารถพร้อมรบ เช่นเดียวกับกำลังประจำการ สามารถปฏิบัติการร่วมกับกำลังประจำการได้อย่างมีประสิทธิภาพ สามารถตอบสนองต่อภารกิจและสถานการณ์ต่างๆ ที่อาจเกิดขึ้นในอนาคตได้อย่างทันท่วงที การปฏิบัติภารกิจของกองทัพอากาศ เป็นการใช้กำลังทางอากาศที่มีคุณลักษณะเฉพาะ คือความคล่องตัวและอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ใช้เทคโนโลยีชั้นสูง ดังนั้นความต้องการกำลังพลสำรองของกองทัพอากาศจึงแตกต่างจากกองทัพบกและกองทัพเรือ ทั้งนี้กำลังพลสำรองที่มีความจำเป็นในการปฏิบัติภารกิจของกองทัพอากาศ ได้แก่ กำลังพลสำรองประเภทนักบิน และเจ้าหน้าที่เหล่าเทคนิคที่เกี่ยวข้องกับภารกิจการปฏิบัติการทางอากาศ กองทัพอากาศได้ดำเนินการผลิตกำลังพลสำรองเพื่อให้มีคุณสมบัติตรงกับความต้องการในการปฏิบัติภารกิจของกองทัพอากาศเอง โดยการฝึกนักศึกษาวิชาทหารในส่วนของกองทัพอากาศชั้นปีที่ 1 ถึง 5 โดยคัดเลือกนักเรียนสายอาชีวะจาก 4 สถานศึกษาได้แก่วิทยาลัยอาชีวศึกษาเซนต์จอห์น วิทยาลัยเทคนิคดอนเมือง วิทยาลัยเทคนิคมินบุรี และวิทยาลัยเทคโนโลยีช่างฝีมือปัญจวิทยาเข้ารับการฝึกณศูนย์ฝึกย่อยนักศึกษาวิชาทหารในส่วนของกองทัพอากาศ มีที่ตั้งอยู่ที่โรงเรียนจ่าอากาศกรมยุทธศึกษาทหารอากาศ นักศึกษาวิชาทหารชั้นปีที่ 1 ทำการฝึกวิชาทหารเบื้องต้นในภาคที่ตั้งปกติ และการฝึกภาคสนาม เพื่อให้มีความรู้วิชาทหารเบื้องต้นแบบธรรมเนียมทหารและมีระเบียบวินัยรวมทั้งเสริมสร้างบุคลิกลักษณะความเป็นทหาร อีกทั้งยังปลูกฝังความรักความสามัคคีในหมู่คณะและความสำนึกรับผิดชอบในภาระหน้าที่ของตน นักศึกษาวิชาทหารชั้นปีที่ 2 และ 3 จะทำการฝึกวิชาทหารและอบรมวิชาการในภาคที่ตั้งปกติ โดยแบ่งนักศึกษาวิชาทหารในส่วนของกองทัพอากาศตามความรู้พื้นฐานของนักศึกษาเพื่อเข้ารับการอบรมใน4สายวิทยาการคือ สายวิทยาการเหล่าทหารช่างอากาศ สายวิทยาการเหล่าทหารสื่อสาร สายวิทยาการเหล่าทหารสรรพวุธ และสายวิทยาการเหล่าทหารช่างโยธา เมื่อสำเร็จการฝึกอบรมในที่ตั้งปกติแล้วจะเข้ารับการฝึกปฏิบัติงานจริงกับอากาศยานและอาวุธยุทโธปกรณ์ของกองทัพอากาศณกองบินต่างๆของกองทัพอากาศ เพื่อเป็นการเสริมสร้างประสบการณ์ทักษะความชำนาญและเกิดความคุ้นเคยในการปฏิบัติงานร่วมกับกำลังประจำการ นักศึกษาวิชาทหารที่สำเร็จการฝึกวิชาทหารชั้นปีที่ 3 และมีคุณสมบัติครบตามที่กำหนด จะได้รับการแต่งตั้งยศจ่าอากาศเอก และเป็นนายทหารประทวนกองหนุนของกองทัพอากาศ นักศึกษาวิชาทหารชั้นปีที่ 4 และ 5 จะได้รับการฝึกอบรมให้มีความรู้ ความเข้าใจระเบียบแบบธรรมเนียมของกองทัพอากาศ ความเป็นผู้นำการบังคับบัญชาพัฒนาบุคลิกภาพคุณธรรมจริยธรรมเพื่อให้มีความเหมาะสมที่จะเป็นนายทหารสัญญาบัตรกองหนุน นักศึกษาวิชาทหารที่สำเร็จการฝึกวิชาทหารชั้นปีที่ 5 และมีคุณสมบัติครบตามที่กำหนดจะได้รับการแต่งตั้งยศว่าที่เรืออากาศตรีและเป็นนายทหารสัญญาบัตรกองหนุนของกองทัพอากาศ กองทัพอากาศ ยังคงดำเนินการผลิตนักศึกษาวิชาทหารในส่วนของกองทัพอากาศและพัฒนาการฝึกอย่างต่อเนื่องเพื่อให้นักศึกษาวิชาทหารในส่วนของกองทัพอากาศ เป็นกำลังสำรองที่มีประสิทธิภาพและตรงกับความต้องการของกองทัพอากาศ สามารถตอบสนองต่อภารกิจทั้งในยามปกติและยามสงคราม อีกทั้งเพื่อเป็นกำลังสำคัญของประเทศชาติ สามารถตอบสนองต่อภารกิจที่ไม่ใช่การปฏิบัติการทางทหารเช่น ยามเกิดภัยพิบัติจากธรรมชาติ กำลังพลสำรองของกองทัพอากาศสามารถเข้าร่วมปฏิบัติภารกิจร่วมกับเจ้าหน้าที่ของรัฐ เพื่อการบรรเทาสาธารณภัยช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากภัยพิบัติได้อย่างมีประสิทธิภาพ